คุณเคยสงสัยไหมว่า บางอาคารเนี่ยประสบความสำเร็จในการบริหารการจัดการการรักษาของอาคารเนี่ยเบื้องหลังแล้วเราพบว่าในเรื่องของการจัดการการวางแผนการปฏิบัติงานการพัฒนาอย่างเป็นระบบเนี่ยเขาประสบความสำเร็จโดยการวางแผนกลยุทธ์ครับ คอร์สนี้มีชื่อว่าคอร์สกลยุทธ์บำรุงรักษาอาคารควบคุมสมรรถนะความเสี่ยงเวลาและค่าใช้จ่ายตามแนวทาง ISO ห้าห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง Strategic Building Maintenance Performance Risk Time and Cost Control with ISO ห้าห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับผมอาจารย์จุมพล เกียรติสุวรรณ์เป็นผู้เชี่ยวชาญการรักษาอาคารและเป็นอาจารย์สอนทางด้านการรักษาอาคารและโรงงานอุตสาหกรรม ผมเชื่อว่าการบำรุงรักษามันมีความเสี่ยงในเรื่องของเครื่องจักรและอุปกรณ์ภายในระบบของอาคารและยังมีผลกระทบต่อเรื่องของคุณภาพ ชีวิตและกิจการขององค์กรเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการบำรุงรักษาอาคารเนี่ยยังช่วยลดปัญหาและก็ลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอาคารอีกด้วย เอ่อ ISO ห้าห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับก็คือการบริหารการจัดการสินทรัพย์นะฮะโดยเอานำระบบของ ISO เนี่ยมาวางแผนอย่างเป็นระบบ โดยมีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การบำรุงรักษาการควบคุมคุณภาพต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของประสิทธิภาพซึ่งมีการใช้ ทั้งหมดของอาคารอย่างเช่นในเรื่องของอาคารสูง ห้างสรรพสินค้าโรงงานอุตสาหกรรมโรงแรม ทั้งหมดครับ โดยปกติแล้วเราจะมีระบบเรื่องของ Preventive Maintenance ก็คือการวางแผนเชิงป้องกันซึ่งเราเป้าหมายของเราก็คือการลดเรื่องของเบรกดาวน์ของเครื่องจักรนะครับแล้วก็ลดของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่จะเข้าไปซ่อมของเครื่องจักรครับ ถ้าเราทำในเรื่องของ Preventive Maintenance แล้วเนี่ยก็คือการวางแผนเชิงป้องกันเนี่ยมันก็สามารถยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรและอุปกรณ์ลงได้แล้วยังสามารถรักษาประสิทธิภาพได้อย่างคงที่อีกด้วย จะมีอีกระบบหนึ่งซึ่งเรียกว่า predictive maintenance นะหรือเรียกว่าการรักษาเชิงพยากรณ์ล่วงหน้าโดยปกติเราจะมีระบบเซ็นเซอร์และระบบ automation ในการติดตั้งนะครับนั่นหมายว่าเราจะมีการตรวจสภาพของเครื่องจักรนะครับเป็นแบบเรียลไทม์ซึ่งมันจะสามารถลดกำลังคนแล้วก็ลดระยะเวลาในการทำงานลงได้ โดยปกติเราจะมีศาสตร์นะในการที่จะมาช่วยในการที่จะลดเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆโดยภาพรวมของการบำรุงรักษาอาคารเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของไคเซนเรื่องของ ที พี เอ็ม เรื่องของ คิว ซี ซี ต่างๆอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ คุณจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารการจัดการการบำรุงรักษาอาคาร โดยยึดหลักมาตรฐานระบบ ISO ห้าห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยสร้างเป็นแนวความคิดในเรื่องการจัดการการบริหารการอาคารเป็นแบบระบบมากยิ่งขึ้น คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคการจัดการการบำรุงรักษา และมีการสร้างดัชนีในการวัดผลประสิทธิภาพ เพื่อนำไปปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้น ถ้าคุณคือผู้จัดการอาคาร ผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรม ผู้จัดการฝ่ายวิศวะซ่อมบำรุง และหัวหน้าช่าง และฝ่ายประสานงานต่างๆ คุณมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของกลยุทธ์การบริหารการจัดการ เพื่อจะนำไปออกแบบปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นในเรื่องของการบริหารจัดการการบำรุงรักษาอาคาร โดยยึดหลักระบบมาตรฐานของ ISO ห้าห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ถ้าคุณคือมืออาชีพที่ทำงานด้านวิศวกรรมอาคาร ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงาน ห้างสรรพสินค้า คอนโดมิเนียม โรงแรม โรงพยาบาล โรงงานอุตสาหกรรม หรือโครงการ mixed use ต่างๆ คอร์สนี้ทำให้คุณเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่าง ISO ห้าห้าศูนย์หนึ่ง กับเทคนิคการจัดการบำรุงรักษาอาคารที่ถูกต้อง ทำให้การจัดกระบวนทัพของงานวิศวกรรมอาคารเป็นไปอย่างมีระบบที่ดีขึ้น ห้ามพลาดคอร์สนี้ครับ